ทาดา
So today is Tina Piners from Thailand, and she is assisted by senior cabin crew members Ali from
เดี๋ยวทริปนี้จะพาทุกคนไปปารีสนะคะ เป็นปารีสทริปแรกของพราวตื่นเต้นมาก
Votre attention, s'il vous plaît. En raison d'un incident, veuillez évacuer les locaux par.
ทุกคนมีเรื่องน่าตื่นเต้นอีกแล้ว คืนแรกที่ปารีสนะคะ alarm ดัง ประมาณหกโมงครึ่งอะตอนเนี้ย alarm มันดังก็เลยรีบออกไปที่ emergency exit ปรากฏว่าคนออกไปเยอะมากเลยนะ แล้วเขาก็พอทุกคนออกไปแบบค่อนข้างครบเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเขาทดสอบไฟ alarm แล้วเขาไม่สามารถหยุดไฟ alarm ได้ทันเวลา alarm ก็เลยดัง ตอนนี้ไม่มีอะไรอันตรายแล้ว ขอเชิญทุกคนกลับไป คืนแรกนะคะ กับไฟ alarm แล้วคือพาไปมาสามประเทศที่มีไฟ alarm ดัง คือไปอเมริกาครั้งแรกเลยนะ อยู่ๆมันก็ดัง โดยที่ไม่มีอะไร ปีที่เราไปอังกฤษ มันก็ดัง แล้วก็ไม่มีอะไร วันนี้มาปารีส สุดยอดดังสามประเทศเป็นคนฮอตมาก เดี๋ยว กลับไปงีบอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป แองเจลีนาที่ทุกคนต้องไปนะคะ เขาบอกว่าทุกคนต้องไปก็เลยไป เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกัน และนี่คือ แถวที่เขาต่อ แองเจลีนานะคะ แต่พอดีว่าเราจองไว้แล้ว
Ça va ici? C'est ok? Just for you.
Thank you.
<laughs> No problem.
เดี๋ยวเราจะลอง hot chocolate ของแองเจลีนานะคะ ที่เขาบอกว่ามันเลิศมาก ร้อยยี่สิบกว่าปี ดูความหนืดนะ โอ้โห เอานิดเดียวก่อนแล้วกันนะ อืม ข้นมาก ข้นเหมือนแบบว่า เอาช็อกโกแลตมาละลายอะให้ครบสูตรเราต้องใส่วิปครีมด้วยนะคะ Oh, thank you.
เดี๋ยวจะพาไปกินปีแอร์แกกเนียนะคะ ได้มิชลินสามดาว อืม มันเผ็ดๆหน่อยอะ อรุณสวัสดิ์คืนวันที่สองของปารีสนะคะ outfit ของเราเราจะโชว์ยังไงดี นี่ วันนี้ฝนตกอีกแล้วแหละทุกคน นี่เดี๋ยวโชว์โรงแรมนิดหน่อย โรงแรมที่เราพักชื่อว่าเวสตินนะคะ อืม โชว์บรรยากาศเล็กน้อย นี่เป็นไงโรงแรมสวยไหม สวยเนาะ เป็นสวนกลางโรงแรมอ่ะ คือร้านที่เรานัดอ่ะเขาเปิดตอนเที่ยง แต่ว่าพอดีเรามาจากโรงแรมแล้วรถมันดันไม่ติดวันนี้ ก็เลยมาถึงก่อนเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเขาก็เปิดให้ชมสวน คือแบบใจดีมากเลย สวยมาก
Vinegar. This is just presentation after the chef is prepared for you.
ทาดา นี่จ้า ชาแนลกล่องขาวถุงขาวนะคะ ที่นี่เท่านั้น ของข้างในเขาเยอะมากทุกคน รอคิวนิดหน่อยก็มีคิวอยู่ แต่ว่าพนักงานก็ดีน่ารัก เดี๋ยวต่อไปจะไปหลุยส์คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศน่ารักน่ารักนะ แต่ตอนนี้เราก็มา late นิดหน่อยประมาณห้านาที อยู่ใน exhibition ของหลุยส์นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปดู โอเปร่า แต่ว่าคิดว่าจะกลับไปเปลี่ยนชุดไม่ทันคงต้องไปชุดนี้ คือแก๊งๆของเรานะคะ เมื่อกี้รถติดมากเราก็ลุ้นมากว่าจะมาทันไหมนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโรงละครแล้วค่ะ เก็บบรรยากาศรอบสุดท้ายมาฝากทุกคนนะคะ
การ์นิเย่โอเปร่าเฮาส์ ถือเป็นโรงละครโอเปร่าเฮาส์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตกแต่งตามแบบฉบับของสถาปัตยกรรมบาโรก
Thank you. มีคนบอกว่าไม่อร่อย แต่ว่ามันอร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่จัตุรัสวองโดมนะคะ ข้างหลังนี่เป็นนโปเลียน แล้วตรงนี้ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เป็นโรงแรมลิส ที่เขาบอกว่า โคโค่ชาแนลมาอยู่ที่นี่เหมือนเป็นบ้านของเขาเลย แล้วเขาก็ออกแบบ ฝาน้ำหอม Chanel Number ไฟว์ ตามรูปจัตุรัสวองโดมนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย เธอเดี๋ยววันนี้อ่ะฉันจะพาเธอไป
ไปไหน
ไปแวร์ซาย
เย้
ถึงแวร์ซายแล้วนี่นะคะ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่เนี่ยเป็นคนที่มาสร้างวังแวร์ซายแห่งนี้ ตอนเขาค่อนข้างจะชอบที่นี่ เพราะว่า เหมือนตอนเด็กๆ พ่อเขาพามาล่าสัตว์ที่เมืองแวร์ซายหรืออะไรเนี่ยแหละนะ แล้วเขารู้สึกว่าเมืองนี้เนี่ยมันดีประกอบกับตอนนั้นน่ะที่ปารีสคนมันค่อนข้างหนาแน่นเขาไม่ชอบเขาก็เลยหนีมาสร้างวังแวร์ซาย
พระราชวังแวร์ซายได้ต้นแบบมาจากชาโตเวอโลวิกง พอพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เห็นชาโตก็ชอบมาก เลยเอาคนออกแบบทั้งทีมเนี่ยไปสร้างเกิดเป็นแวร์ซายขึ้นมา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายเมืองแวร์ซายแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบแปดโมง
แปดโมง
ซึ่งโซนของ Palace เนี่ยยังไม่ได้เปิด เพราะว่ารอบแรกคือเก้าโมงค่ะ แต่ว่าเราสามารถมาเดินเล่นในสวนได้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนกัน
โอเคส่วนหลังบ้าน
สวนหลังบ้าน
ของหลุย
ของฉันเองค่ะ
พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยเขามีความคิดว่ากษัตริย์ต้องเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง เขาจึงสร้างแวร์ซายขึ้นมาเพื่อให้พวกขุนนางเนี่ยมาอยู่ล้อมรอบตัวเขา แล้วในสมัยนั้นเนี่ยขุนนางค่อนข้างมีอำนาจมาก การที่ให้ขุนนางมาอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยก็เป็นการป้องกันการก่อกบฏ
ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนเข้ามา ชะโงกที่เขาวงกตของพระเจ้าหลุยนะคะ มัน มันชวนหลงจริงๆนะ สุดยอด เขาวงกตของจริงเป็นเช่นนี้นี่เอง นึกถึงหนังเรื่อง Maze Runner เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเข้าแวร์ซายได้แล้ว เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้เข้ามาในแวร์ซายแล้วนะคะ แต่ว่าเราคงพาทุกคนไปดูแค่บางห้องที่เป็นไฮไลท์เท่านั้น มีใครจะเป็นไกด์ไหมคะข้างหลัง น่ารักมาก ห้องนี้น่ารักมาก ทำไมนกยูงหัวหายอะคะ
ก็เพราะว่าเขาไปสองตัวไง
แล้วทำไมสองตัวต้องหัวหายอะ
สองคนหัวหาย
อ๋อ สาระมีอยู่จริง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูห้องพระเจ้าหลุยที่สิบสี่หรือเปล่า
เราจะเห็น ห้องนอนเขาไหมคะ
เราจะเห็นห้องนอนเขาเลยค่ะนักเรียน
โอเค
ตามมานะคะ
ได้เลยค่ะ
แต่ว่ายังไม่ถึงห้องนอนนะคะ เราถึงห้องใดๆก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูห้องนอนของหลุยที่สิบสี่นะคะ นี่ไงจ๊ะ ห้องนอน
ทำไมห้องนอนเขามันเล็กจังเลยอะคะ
เตียงใช่ไหมเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ค่ะแพรห้องนอน เมื่อกี้ถามว่าทำไมห้องนอนเล็กใช่ไหม
ทำไมเขาเตียงเล็กจังเลยอะ
เขาบอกว่าคนสมัยโบราณเขาถือเรื่องการนอน ว่าแบบการนอนราบมันเหมือนคนตาย
อืม
เขาเลยเหมือนจะซ้อนๆขึ้นมา ให้มันเหมือน
ให้มันสูงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ให้มันเหมือนให้เหมือนเรานั่งนอนอ่ะ มันจะได้ไม่ไม่ไม่เหมือนเป็นการนอนราบ
อืม
ความยาวของเตียงก็เลยไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญ และต่อไปจะเป็นห้องไฮไลท์นะคะ ที่หนึ่ง
ทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะถาม
ห้องกระจก แนะนำห้องนี้หน่อยค่ะ
ห้องนี้นะคะคือห้องกระจกนะคะ มีโคมไฟเยอะมากเลย มีกระจกทั้งหมด ไม่รู้กี่บาน
ห้องโถงเนี่ยเขาใช้รับรองแขกตอนสมัยพระนารายณ์มหาราชเนี่ยของคนไทยคือทูตคือพระยาโกษาธิบดีปะ จำมาแบบนี้ข้อมูลอาจจะผิดผิดถูกถูกนะโอเคเราจะมาอวดความรู้ค่ะทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นกระจก
ไม่รู้
ทำไมถึงต้องเป็นกระจกรู้ปะ
ทำไมหรอ
คือสมัยก่อนนะกระจกอ่ะมันมีราคาแพงมากราคาพอๆกับทองคำ
อืม อืม
แล้วการที่มีกระจกแต่ละอันอ่ะมาแปะอ่ะคือการอวดรวยที่แท้จริงเออสมถา
สมถา อ๋อ สมถา
มันเลยเป็นห้องที่แบบอู้อาวูวา
ค่ะ
อ๋อกล้องเขาได้นี่ไปมุมนี้
นี่นี่นี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออ ตรงนั้นหรอ ได้ไหมได้ไหม เร็วไม่มี คนแซงคิวไม่ว่า คนตัดหน้าถ่ายรูป sorry
อ๋อนี่ค่ะ แคมเปญนี้ใครจะชนะคะ เฮ้ย โอ้ยอ่ะ เอาฟ้าไปสู้ค่ะ
โอ้ย ชุดแท้ชุดไม่ได้
นี่ห้องมารีแองตัวเนตนะคะ ใช่ ตอนเขามาอยู่เขายังเป็นสาววัยรุ่น เขาก็เลยจะแบบมีความดอกไม้นุ้งนิ้งนัง แล้วก็มีรูปคุณแม่ด้วยนะคะ จะได้คิดถึงคุณแม่ นี่ คิดเอาเองนะว่าตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของพวกทหารกล้า เพราะว่าเขาจะมีประวัติเขียนเล็กน้อย แล้วก็รูปปั้น แล้วก็เนี่ยรูปวาดว่าเขาออกสงครามเขาไปไหนยังไงนะคะ สาระไม่มีอยู่จริงค่ะ มีแต่จินตนาการที่มีอยู่จริง แถวยาวมาก แนะนำว่ายอมตื่นเช้าหน่อยนะคะ มาเช้าสุดประมาณเก้าโมง เพราะว่าหลังจากนั้นแถวยาวมากจากพ่อแม่พี่น้อง ยาวมาก